วันนี้นะครับขอพาคุณกลับเข้ามาสู่ข้อมูลการ draft อีกหนึ่งครั้งนะครับ ในวันนี้จะนำเสนออันดับที่ 14 ถึง 11 พร้อมแล้วไปรับฟังพร้อมกันนะครับ ใต้แป้น STORY มาต่อกันที่อันดับที่ 14 นะครับ นั่นคือ tidjanesaruan นะครับ นี่คือหนึ่งในดาวรุ่งจากฝรั่งเศส ต้องบอกว่าซารวนเนี่ยเป็นหนึ่งใน forward ที่น่าสนใจ เขาเป็นคนที่ป้องกัน off ball ได้ดีมาก และก็ในตำแหน่งของเขาเนี่ย power forward small forward เด็กคนนี้มีความเก่งกาจเฉพาะตำแหน่ง และน่าจะเป็นอนาคตไกล มีความ hustle หมาบ้ากัดไม่ปล่อย tidjanesaruan เนี่ยเล่นได้ในตำแหน่ง power forward แล้วก็ small forward ปัจจุบันเจ้าตัวอายุ 18 ปี เขาเกิดในวันที่ 10 สิงหาคมปี 2005 เขาเกิดที่ปารีสฝรั่งเศส tidjanesaruan เขาสูง6ฟุต9หรือ 2 เมตร 6 เซนติเมตร อย่างที่พอจอร์ดบอกจริงนะ พวกฝรั่งเศสเนี่ยมันสูงจริงๆ เขาหนัก 218 ปอนด์หรือ 99 กิโลกรัมนะครับ tidjanesaruan เนี่ยในรายการล่าสุดนะครับ เขาเพิ่งคว้า MVP มา เป็นรายการแบบถ้วยของดาวรุ่งในลีกฝรั่งเศส เขามี 17.7 คะแนน 7.3 rebound จุดเด่นของ tidjanesaruan เนี่ยเขาเป็นคนที่เล่นเกมรับได้ดีมาก การเล่นเกมรับแบบ off ball การเล่นเกมรับแบบป้องกันล็อกดาวน์เฉพาะคน เด็กคนนี้ทำได้ดี ไม่ว่าจะเป็นการล้วงบอลเขี่ยบอลคนจังหวะข้ามเข้าหาห่วง tidjanesaruan ทำได้เก่งมาก การป้องกันที่ห่วงเกะกะที่ห่วง เขาก็อ่านจังหวะได้ดี และเป็นคนที่สู้กับสกรีนได้เก่ง เป็นคนตัวสูงที่มีความเร็วความคล่องตัว และก็จุดเด่นของเจ้าตัวอีกหนึ่งจุดเนี่ย เขาเริ่มจะยิง 3 แต้มได้ดีขึ้น ถ้าเปิดพื้นที่ว่างให้เขาเมื่อไหร่ เขาเริ่มจะยิง 3 แต้มได้ดีในฤดูกาลนี้ และก็อีกหนึ่งจุดของเจ้าตัวเนี่ย ลูก lob ลูกโยน alley-oop tidjanesaruan สามารถใส่ได้ทั้งหมด และเป็นคนที่กะจังหวะกับเรื่องสกรีน เรื่องการเล่นที่ห่วงได้ดีมากสำหรับ tidjanesaruan นะครับ แล้วก็อีกจุดนึงเนี่ยการได้เข้าหาห่วง เด็กคนนี้ก็ทำได้ระดับ top ๆของรุ่นเลยก็ว่าได้ ส่วนจุดอ่อนเนี่ยนั่นคือการป้องกันคนมีบอล เขาไม่สามารถป้องกันคนมีบอลได้ดีมากนัก ยังเป็นจุดที่ต้องแก้ไขต่อไป และก็การเล่นกับบอลทักษะกับบอลการเลี้ยงบอลทำได้ไม่ดีเท่าที่ควร ยังไม่ถึงเลเวลที่ NBA ต้องการ และอาวุธของเขา step back side step ลูกเล่นต่างๆ tidjanesaruan ไม่ได้มีอาวุธมากขนาดนั้น อีกจุดหนึ่งการชูตเขาเพิ่งเริ่มจะยิงแม่นยังต้องฝึกต่อไป แล้วก็พวกลูก floater ก็ยังต้องพัฒนาต่อไป ภาพรวมเนี่ยเขามองว่า tidjanesaruan เนี่ยเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าเสี่ยง มีศักยภาพจะไปได้ไกล ต้องมาวัดกันว่าอนาคตเจ้าตัวจะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับ ในอันดับที่ 13 นะครับนั่นคือ nikolatopic จากเซอร์เบียมอนเตเนโกร nikolatopic เป็นหนึ่งใน point guard ที่น่าสนใจมาก ในฤดูกาลล่าสุดเนี่ยเขามีผลงานอยู่ที่ 14.5 คะแนน field goal 3 แต้ม 30% rebound อยู่ 3.2 ครั้ง assist อยู่ 5.5 ครั้ง เขาบอกว่า nikolatopic เนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่สร้างสรรค์เกมได้ดี แล้วก็การเลี้ยงบอลการ control บอลทำได้ยอดเยี่ยมมากๆ เขาเป็น point guard ที่น่าสนใจ เขามีอายุเพียง 18 ปีเท่านั้น เขาสูง 6 ฟุต 6 หรือ 198 เซนติเมตร หนัก 91 กิโลกรัม หรือ 201 ปอนด์ ซึ่งโทปิกเนี่ยอายุแค่ 18 เท่านั้น แต่เขาฟาดแชมป์ ABA ลีกมาแล้ว 2 สมัย แล้วก็แชมป์ลีกเซอร์เบียมาแล้ว 1 สมัย เรียกว่าเป็นเด็กนรก 1 คนเลยก็ว่าได้ จุดเด่นของ nikolatopic เนี่ยเขาเป็น point guard ที่เลี้ยงบอลได้ดีมาก การเลี้ยงบอลการโยกหลอกส่ายหัวโยกเอวทำได้ดีมาก การข้ามบอลของเขาก็ทำได้ยอดเยี่ยม เรียกว่าการเลี้ยงบอลกับการข้ามบอลเป็นจุดขายของเจ้าตัวเลยก็ว่าได้ และก็เมื่อเจ้าตัวได้เข้าหาห่วง เขามี skill playmaker สามารถแจกจ่ายบอลให้เพื่อนได้ เรื่องการข้ามการเลี้ยงโทปิกไม่ต้องห่วง แต่อีกหนึ่งจุดที่เจ้าตัวทำได้ดีเนี่ยนั่นคือการอ่านเกมการจ่ายบอลเมื่อเพื่อนอยู่ในพื้นที่ว่าง เขาเป็นการจ่ายที่สามารถแจกบอลให้เพื่อนได้ตลอดเวลา เขาเป็น playmaker ที่ดี ส่วนจุดอ่อนของ nikolatopic เนี่ยเขามองว่าโทปิกเนี่ยเป็นคนที่ชูตบอลจังหวะปล่อยบอลมันช้าเกินไป จังหวะ release บอลเนี่ยมันช้าเกินไปทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยสามารถป้องกันได้ง่าย และก็การข้ามเข้าหาห่วงการเล่นตัวต่อตัวเนี่ยเขามักจะถึงห่วงเท่านั้น การ stop ยิงระยะกลางการอาวุธที่หลากหลายเนี่ยยังไม่ค่อยมีให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง และอีกหนึ่งจุดเนี่ยเขาเป็นคนที่มีโฟกัสกับเกมรับไม่ค่อยดีเท่าที่ควร เขาปล่อยตัวประกบหลุดอยู่บ่อยครั้ง และอีกหนึ่งจุดเขามีรูปร่างที่เล็กเกินไป ยังต้องพัฒนาต่อไป ถ้าจะเล่นใน NBA แมวมองเขามองว่าในอันดับที่ 13 เนี่ย ถ้า Sacramento Kings เอาจริง ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจ เป็น point guard ตัวใหญ่ ใหญ่กว่าดีแอรอนฟ็อกมานั่งเป็นตัวสำรองเลี้ยงบอลได้สร้างเกมได้ คอยสับเปลี่ยนดีแอรอนฟ็อกพักวงนอกให้ Sacramento Kings ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับใน mock draft อันดับที่ 12 ของ Oklahoma City Thunder เนี่ยเป็น draft ที่น่าสนใจมากๆ นั่นคือ zachedey หนึ่งในผู้เล่นจาก college ที่เล่นได้โดดเด่นมากๆ ใน college เขามี 25.2 คะแนน 12.2 rebound แล้วก็2 assist 2.2 บล็อก เขามองว่า zachedey เนี่ยเป็นหนึ่งคนที่สามารถสร้างไฮไลท์ได้ตลอดเวลา เป็นคนที่เล่นจังหวะใกล้ห่วงได้เนียนตามากๆ และจังหวะ post play เชื่อขนมกิน zachedey เกิดวันที่ 14 พฤษภาคม ปี 2002 ปัจจุบันเจ้าตัวอายุ 22 ปี เขามีความสูง 7 ฟุต 4 หรือ 224 เซนติเมตร แล้วก็หนัก 300 ปอนด์หรือ 136 กิโลกรัม แซกอีดี้เนี่ยเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมระดับ college 2 สมัยติด และก็ติดทีมชาติแคนาดาเรียบร้อยแล้ว จุดเด่นของเจ้าตัวเนี่ยเขามองว่าเจ้าตัวเนี่ยมีทักษะการเล่นเกมใต้แป้นที่ดีมาก ถ้าบอลอยู่ใต้แป้นเมื่อไหร่และอีดี้ได้บอลระยะอันตราย สามารถใส่สกอร์ได้ทันที และก็เจ้าตัวเนี่ยเป็นคนที่มีความเข้าใจในเกมสูง จะให้รับบทบาทตัวสกรีนตัวสร้างจังหวะให้เพื่อน เขาก็ทำได้ดีมาก และสิ่งหนึ่งที่อีดี้โดนบ่อยในระดับ college เนี่ยนั่นคือการโดน double team เมื่อโดนลุม 2 คนอีดี้ที่เป็นตัวสูงเนี่ยสามารถมี sense การจ่ายบอล สามารถสร้างสรรค์เกมจากการโดน double team ได้ นี่คือจุดแข็งของแซกอีดี้และก็เกมรับการเกะกะที่ห่วงใต้แป้น การ rebound บอล เด็กคนนี้ทำได้ดีตามมาตรฐาน ต้องมองว่าเป็นหนึ่งในเซนเตอร์ที่น่าสนใจ หลายคนบอกว่าถ้าเกิดยุค 90 เนี่ยอีดี้ draft อันดับหนึ่งอย่างแน่นอน ส่วนจุดอ่อนเนี่ยแม้ว่าเจ้าตัวจะมีทักษะการเล่นใต้ห่วงที่เนียนตา แต่การ jump shoot ระยะกลางก็ไม่ใช่เรื่องเด่นของเจ้าตัว และก็ต้องบอกว่าจุดอ่อนของแซกอีดี้เนี่ยเมื่อเล่นเกมรับเขาโดนทีมตรงข้าม pick and pop ดีดออกมายิงข้างนอกเนี่ยแซกอีดี้จะตามไปไม่ทัน และก็อาจจะต้องพัฒนาเรื่องความแข็งแกร่งความชัวร์ในระดับ NBA ซะหน่อย เพราะมันค่อนข้างจะแตกต่างจากระดับมหาวิทยาลัย และจุดอ่อนอีกหนึ่งจุดเนี่ยนั่นคือความตัวใหญ่ของเจ้าตัว การวิ่งขึ้นวิ่งลงอาจจะทำได้ไม่ดีนัก จะต้องปรับปรุงต่อไป เขามองว่านี่คือตัวเลือกที่น่าสนใจ ในเพย์ออฟที่ผ่านมา OKC วงในมีปัญหาเละเทะ ถ้า ED มาช่วยวงในเล่นเกมรับ rebound บอลแล้วมาเล่น post play ด้านบน ก็เป็นตัวเลือกที่น่าเสี่ยงของ OKC น่าจะเป็น draft ที่เหมาะสมนะครับ คนสุดท้ายในอันดับที่ 11 เนี่ย นั่นคือ RobDillingham RobDillingham เนี่ยมาจากแคนตักกี้ เขามีฟอร์มการเล่นอยู่ที่ 15.2 คะแนนโดยเฉลี่ย 3 แต้ม 44.4% rebound 2.9 ครั้ง แอสซิสต์ 3.9 ครั้ง RobDillingham เนี่ยเกิดวันที่ 4 มกราคมปี 2005 ปัจจุบันเจ้าตัวอายุ 19 ปี เขาสูง 6 ฟุต 3 หรือ 191 เซนติเมตร หนัก 176 ปอนด์หรือ 80 กิโลกรัม ต้องบอกว่านี่คือตัวตึงประจำรุ่น เป็นเด็กตัวท็อปของทีมชาติสหรัฐอเมริกาหนึ่งคนก็ว่าได้ เขาพาทีมชาติอเมริกาคว้าแชมป์ชุด U16 ซึ่งจุดเด่นของเจ้าตัวเนี่ยนั่นคือการสร้างจังหวะของเกม การเลี้ยงบอลกระชากไปมาเป็นจุดเด่นของเขา เขาสามารถสร้างเกมจากการเลี้ยงบอลได้ และก็สร้างจังหวะในการจบสกอร์ข้ามเข้าไป layup หน้าห่วงหลังห่วง เขาทำได้ดีมาก การ catch and shoot 3 แต้ม ปีนี้เฉียบคมและแม่นมาก ไม่ว่าจะเป็นการเล่นกับสกรีน การ off ball การ hand off ทุกอย่างเจ้าตัวสามารถเปลี่ยนเป็นสกอร์ได้ทั้งหมด และก็ด้วยความเลี้ยงบอลดีเป็น point guard เป็นหนึ่งในการ์ดที่น่าสนใจ เขาเป็น point guard ที่สามารถสร้างจังหวะเกมได้ เขามีความเป็น playmaker skill นี่คือจุดเด่นของ RobDillingham และก็ต้องบอกว่าประสิทธิภาพการเล่นเกมรับเกมรุกเด็กคนนี้น่าสนใจมากๆ ส่วนข้อเสียเนี่ยเขามองว่าเจ้าตัวเมื่อเล่นเกมรับเนี่ยจะมีสมาธิน้อยเกินไป การเล่นเกมรับของเขายังไม่ดีเท่าที่ควร และก็ด้วยรูปร่างขนาดเล็ก ส่วนสูงของเขาเนี่ยมันเล็กเกินไปใน NBA อาจจะมีปัญหาโดน post play โดนล่าได้ เพราะตัวยังเล็กอยู่ อาจจะต้องพัฒนาเรื่องตรงนี้ แล้วก็การ passing ในระดับ NBA ต้องเพิ่มคุณภาพความแม่นยำขึ้นมาอีก ในระดับมหาลัยยังทำได้ไม่ดีมากพอ แล้วก็หลายต่อหลายครั้งเนี่ยเขามักจะจ่ายบอลพลาดผิดพลาดเล็กๆน้อยๆอาจจะต้องปรับปรุงต่อเพื่ออยู่ในระดับ NBA ให้ได้ เขามองว่าเด็กคนนี้มีทักษะเฉพาะตัวที่ดีมาก น่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจของชิคาโกบูลเพราะเหมือนกำลังจะสร้างทีมใหม่ น่าจะมาเป็น partner ของโคบี้ไวท์ได้ แล้วก็ทำให้บูลมีอนาคตต่อไปนะครับ เอาล่ะ ผ่านไปแล้ว2 part ชอบไม่ชอบคิดเห็นอย่างไร อยากให้เติมตรงไหน คอมเมนต์มาได้เลยจ้ะ วันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ